ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้เฮามาอัปเดตกำแพงบ้านนะครับพี่น้อง ที่แบบว่าเพิ่งเฮ็ดใหม่ เสร็จใหม่ สดๆ เลยพี่น้อง ทาสีเสร็จแล้ว ก็เลยจะมาอัปเดตให้ FC ดูว่ากำแพงบ้านของเราไปถึงไหนพี่น้อง ก็เริ่มใหม่มาแต่พุ้นละพี่น้อง เริ่มมาแต่พุ้นละ ทาสีใหม่แล้วก็ก่อใหม่ฉาบใหม่หมดเลย แต่ว่าโซนนี้เป็นโซนต่อเติมเห็นไหม เฮาอนุรักษ์ไว้เด้ เบิ่งที่ละต้นไม้ ข่อยบ่ตัดเบิ่ง ข่อยให้เราเฮ็ดเป็นจงต้นไม้ไว้ เป็นฮูจงปงไว้พี่น้อง อนุรักษ์ต้นไม้ไว้ให้ความร่มรื่นนะครับ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางเข้าบ้าน กำหนดการขึ้นบ้านใหม่เฮาก็ประมาณวันที่ 20 กว่าๆ เดือนมิถุนา เดี๋ยวสิแจ้งแฟนคลับแฟนเพลงอีกรอบหนึ่งว่ามื้อใด ใครอยากมาร่วมแสดงความยินดียินหยังก็มาได้พี่น้อง ฮั้วเฮาสิยาวประมาณ 800 เมตร รั้วเราก็ยาวประมาณ 800 เมตรนิดนึง เพราะว่าเราสูงประมาณ 3 เมตรบอก 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตรนี่ 2 เมตรกว่า สูง 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตร กำแพง แบบแน่นหนา บางคนก็เป็นห่วงว่าย่านกำแพงทับหัว มันสิทับจั่งใดเนาะพี่น้อง ใส่เหล็ก ใส่คานเหล็กแบบซ้ำผี เหล็กหนามาก เหล็กคือหนามากสุดๆ เหลือประตู เหลือประตูตรงนี้ เหลืองานประตูนะครับ อันนั้นก็สิยาวกว่าคุณ ข้างนอกนี่สิจัดสวนได้นี่ มองดินนี่ยาวๆ นี่ สิเป็นสวนแบบสวนนานาพืชเลย อยู่หน้าบ้านทั้งสองฝั่งเป็นสวนนานาพืชเลย ข้างในก็สีขาวสวยสะอาดตา เดี๋ยวจะเคลียร์ริ่งทำความสะอาดให้ทันภายในกำหนดเรา เพราะเราจะขึ้นบ้านใหม่วันที่ 20 กว่า เดือนมิถุนาเด้อ เดือนหน้าพี่น้อง หม่องนี้ก็จะเคลียร์เป็นสวนเบิดซุหม่อง แต่ว่าพามาเบิ่งฮั้วซื่อว่ามันแล้วๆ นะ มาถ่าย FC เบิ่ง นี่ ต้นบักยมก็บ่ตัดออกดอก เสียดายวะ แต่ว่าคันช่างออกแบบเขาก็สิให้ตัดอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาว่ามันบ่เข้ากับสวนยุโรป ลงสวนยุโรปมื้ออื่นปะล่ะ พรุ่งนี้เขาเริ่มมาจัดสวนให้ละ พรุ่งนี้วันที่ 19 จัดสวนยุโรปเป็นวันแรกมาเคลียร์พื้นที่ เคลียร์หน้างาน เคลียร์อะไรต่างๆ นานา บ้านข่อยมันอยู่ทางโค้งจักหน่อยพี่น้อง อยู่โค้งรับโค้งเลย เห็นไหม บางคนก็เว้าประมาณว่าแบบว่า โอ้ย อันเฮ็ดเฮือนงามก็บ่ให้เห็น บ่ให้เบิ่งเฮือนนำแน่เนาะ จังซี่นะ เฮ็ดเฮือนบ่งามก็บ่ให้เบิ่งนำแน่ เฮ็ดฮั้วสูงคักว่าซั่น ข่อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ คันอยากเบิ่งก็ขี่เข้าเบิ่งเลย ถ้าอยากดูขี่เข้ามาดูเลย แต่ว่ารั้วสูงหนึ่ง ส่วนตัวเป็นคนชอบความส่วนตัว private เวลาเราอยากแก้ผ้าถอดส่ง หรือว่าอยากอิหยังก็คือส่วนตัวนี่พี่น้อง อยากปูอยากเปื่อย เพราะว่าบ้านเฮามันมีเด็กเล็ก แล้วก็มีอะไรแบบหลายอย่างพี่น้อง ก็สิสูงหน่อยจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสวนจัดสวน อยู่ที่ถนนพี่น้อง สูงอยู่เด้อนี่เด้อ นี่ความสูงโลกจากสวนถึงนู่นเลยครับ สุดนู่นเลย ปลูกหญ้า อันนี้ก็เลี้ยงใส่คือกัน แต่ว่าบ้านนี้ลุยก็จัดงานแต่งอะไรพี่น้อง นี่ลุยแชนแนลก็จะจัดแต่งงานวันที่ 20 นี้เหมือนกัน 20 เดือนนี้ นี่ลุยสิจัดงานแต่ง งานแต่งต่อมหน่อย นี่ลุยแชนแนล แต่ว่าส่วนข่อยนี่ วันเกิดข่อย 12 ขึ้นบ้านใหม่ 20 เดือนหน้านี่งานหลาย เดือนนี้งานตายก็หลายพี่น้องเนี่ย เดือนหน้างานเกิดวันนี้ โอ้ย เสียงการทั้งมันงานตายทั้งมันงานแต่งเดือนนี้ ตายไปแล้วสามศพ เออ สามศพแล้วเดือนนี้ใช่ไหม คนใกล้ชิดใกล้เคียงแล้วก็งานแต่งต่อ เออ มันเป็นธรรมดาของชีวิตคนเรา มีตาย มีตาย มีเกิด มีเกิด มีตาย บ่เกิดกับบ่ตาย บ่ตายกับบ่เกิด คนเฮามันต้องมีจังซี่ ธรรมดา บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ตายไปแล้ว คนตายเอาไปฝัง คนยังก็ทำความดีต่อไป เดินหน้าต่อไป แม่นบ่ มันสิมาจ่มหยังให้เอฟซีฟังเด้พี่น้อง ว่าบ่ได้จ่ม เขาก็บอกว่า คนตายก็ตายไป คนอยู่ก็ต้องสู้กับลมหายใจตัวเอง สิไปยึดติดหยังไงก็บ่ได้ แต่ว่าเสียใจเศร้าโศกไหม เศร้าโศกอยู่ แต่เราต้องเดินหน้า เพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนตัวเองและคนรอบข้าง เด้อ แล้วก็เหยียบ รถก็เหยียบอีก เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง อัปเดตหัวนิดๆหน่อยๆ ตามภาษาเสียนยา เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่สิเรียนเชิญดอก ศิลปงศิลปินผู้ใดเนี่ยสิมา ผู้ใดว่างก็มา ผู้ใดมีใจก็มา ผู้ใดบ่มีใจก็บ่ต้องมา มันจะมาหาปอน
เอาจังสันละ
เออ มาหาปอนคือเป็นรอๆขึ้นมาช่วงนี้
สร้างว่าเถอะ โอ้ย ใช้เซรั่มโตเกียวไง ใช้เซรั่มโตเกียวหน้าใสขึ้นมาก
เรื่อง โอ๊ย ฉันขาวบ่นี่
บ่ขาว สีดีขนาดนั้นมันไม่ลอกหรอก
บ่
ใช่
เพิ่นมารับประกัน 15 ปีแล้วนี่
นั่น จนว่าลูกใหญ่พุ้นตัวนั้น
สีรับประกัน 15 ปี
จนว่าโตเกียวอยู่ ม.3
สีนี่คือเป็นสีแบบลงสามชั้น แบบอย่างหนา หนากว่าหน้าฉันก็คือนี่แหละ แต่บ่รู้ว่าสียี่ห้อหยัง คันอยากฮู้ก็สปอนเซอร์เข้ามา แล้วเจอกันพี่น้อง อัปเดตหัวจ้า สวัสดีจ้า